เดินทางต่อครับ มาแล้วว่าเห็นหมู่ครับ ไปมองไหม นี่เป็นสะพานครับนี่งามเลยครับนี่ ข้างล่าง ช่วงนี้ไม่มีน้ำ เดินทางต่อครับ ไปที่ใหม่ หมู่ไปใส่บุครับหมู่ ตามคนมาก่อน
แม่นว่าน่ะ
นี่ละมองนี่ละนี่
แม่นว่าน่ะ
เออ
เออสองคนน่ะแม่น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 เขาว่าน่ะ
ใส่วะ
นั่นไอ้ว่าน่ะเออดู อ่า นั่นน่ะคนน่ะ นั่นน่ะว่านอยู่หันแม่นวะ
ใส่วะ ใส่คนพี่
พูดเมีย
นี่แหละมันผ้าโลกนี้เลยนี่ นี่แหละตรงนั้นผ้าโลกนี้ละมือมองไม่ขึ้น
ไปเขาอยู่ไหน
จังหวะเห็นนางดิ่งนี่ดิแต่ว่าคนก็ไม่เห็นมา นั่นไม่เห็นมองหันหน้ามันติงติงนี่ดิ
นี่มาได้เดี๋ยวน้องแมน
รถมันอยู่ไสด้วย
บอกนั้นมันจอดรถไอ้ฝุ่นเฮ้ย
แล้วมันบอกไม่เลยจักรยาน
นี่เดี๋ยวแม่นวะเนี่ย
จักรยานไฟฟ้าผู้ใด
อ๋อไฟฟ้าต้น
หือ เอาล่ะ
นึกว่าจักรยานนั้น นี่ละมองโลกตะกี้ผมมองก็มันก็โลกนี้เลยนี่
มันเข้าไปมองไม่บ่
แมนแมนแมน
ว่า
ลงนี่ก่อนมาเฮ้ยจังไง
ว่ามันสิเมียไปพุ่นละ ไปมองป่ามันหลายๆพุ่นน่ะเฮาพาไปเบิ่ง
พูดแล้วก็เอาแหมเขาตี เอาแหมาพี่
อยู่นี่เฮามา นำเบิดแล้วล่ะอยู่นี่มันบ่หนาคืออยู่พุ่นนะป่า
ผมมาใต้สวยต้น ถือแหบัน อุ้มแหอยู่ มาหมดอยู่ อ๋อสู้นั่นไหนฮั่น
ฮะ
สู้นั่นดิ
เมื่อไหร่มันมาตก
เว้ยมามวนซื้อเหรอซิดเบ็ดนั่นน่ะ
เขาขายตกป่าเนาะ
ของธรรมชาติอยู่
ไปจัดการไป ไปรอไปรอมา
จักรยานจอดไว้ไสล่ะ
ตอนไหนจักรยาน
พูดแล้ว มองที่ตังหมดเห็นปะ
ไม่มันมาเราขั้นของโรงงานมาเด้
โอ้ โอเคเดี๋ยวรอนี่ เดินทางต่อครับ มาแวะเอาแหครับ เพื่อจะไปที่ใหม่ อีกไกลเติบแล้วมั้ง เดินทางเรื่อยๆครับ คนหมอกำลังกายครับเนี่ยมันเป็นสวนสาธารณะ คนก็มาปั่นจักรยาน ออกกำลังกายปั่นจักรยานเล่น เดินเล่นนั่นสินะ พาผู้เฒ่ามาย่างเล่น โอ้ เหนื่อยเหนื่อย ขามานี่มวนขามา แต่ขากลับนี่มีไงครับ คนย่างเล่นออกกำลังกายกันหลาย เลี้ยวขวา สร้อยเครื่องบินตัวนี้ครับนี่สร้อยเครื่องบินมาครับตัวนี้ นี่ สร้อยนี่ ยังหาหน่อไม้วะ
คนเดียวคนเดียว
มีวะหน่อไม้ มีหน่อไม้อยู่วะ
นอนน้อยยังสันเนี่ย
งานนี้นี่
นอนจวดมั้งเนี่ยไป
โอ้คุณก็มาหาปลากันตัน ครับคุณก็มาหาปลากัน คือบินบังคับครับ อ้อนมองคือบินบังคับแล้วนี่ เพิ่น บินอยู่เพิ่นครับ ว่าเป็นนกได้ครับนี่คือบินบังคับ โอ้วันหยุดเพิ่นครับเพิ่นมาเล่น นะครับนะกำลังขึ้น ไปแล้ว อ๋อคนหลายครับ โอ้นี่ตั้มหนึ่งกำลังลงไป
ไอพี่โอจะเข้า
อ๋อบ่เป็นรับหน่อยๆนี่ด้วยเนาะ คุณไหมเบิ่งเพิ่นกำลังเอาลงไป รับบ่หน่อยนี่ คนครับบินอยู่เทิงฟ้านะครับ โอ้หุ่นครับ โอ้ จรวดจรวดพุ่นจรวด เอฟ สิบหก ครับโอ้อันนี้ อันนี้สมาคมโดรนมันอันนี้ โอ้อันนี้สมาคมเล่น
นี่ไฟขาดแล้ว
นี่
นี่มันนี่ละ
อ๋อบ่
นี่เนี่ยปกติมันต้องขี่ลงอยู่นี่
เออแต่ปกติเขาลงหันนี่
ฮะ
ปกติเขาลงไปหัน
เออปกติเขาลงไปหันนี่
จักเดี๋ยวบางนี้บ่เคยมาไหม เออ อะโธ่
พ่อไม่จับมา
ลืม
โอ้ไม่จับได้ของผมเลย
ไปไปเอากันเอากันเอากัน
ไปใช้เราไป ใช่ลูกขวา
จัก บ่รู้แล้ว
ทำไมเนี่ย นี่วะ ไปห้างไหนครับ จอดไม่ได้รถเบีย
เสียบ่ล่ะ
เว้ยอยู่ในบ่ดีมันสิไปเสียงเด้ดูนี่
ฮะ เขาเจ้าหา
เอาคืนจอดทั้งหมดเหรอ
ย่างไปไกลว่าซั่นนี่
บ่ไกลนี่
ฮะ
บ่ไกลก็จอดไปนี่ล่ะ
แต่ว่ามันเหลียวบ่เห็นเด้
โอ้ยมันบ่เสียดอก
บ่เสียบ่บ่หยังได้รถเฮาอัน เดียว
ไปไปเอาเอา
ไปเอา เดี๋ยวขึ้นทีละขั้นก็ได้ ย่านรถเขาเสียนะ ไปราคาเพียงเติบเลยน่ะ
เสียก็แจ้งตำรวจเอาตัว
มีเสียก็ไม่เป็นไรหรอก
เออเขาบ่ได้เฮ็ดเสียไหม มันเสียมันเองก็วางดีเนาะ
ใช่
มี
จอดไม่หนีแล้วไปยังท้ายรูปไป ไปไหมไหวไหม
จอดไปนี่ล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันหนัก
เฮาไปบ่ไกลไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปขึ้นมา โอ้แต่นอนเวียนแถวอะ
ว่าเป็นดียัง
เอาไปบ่ไกลเฮาสิเอาไปย่ามให้หยังวะ
ไกลอยู่เด้พุ่นน่ะ
พูดเนี้ย
ไก่ท่าอยู่เด้พุ่นท่าอยู่พุ่นน่ะ เขาใหญ่คนมาเอาไป เรียกเขาว่าอะไร เรื่องอย่างนี้เด้
โอ้บรรยากาศอันนี้แฮงดีคักบัดนี้ โอ้มันมีหม่องปิกนิกอิหยังพร้อมตัวนี้ โอ้บ่เคยมาเที่ยวทางนี้ โอ้บรรยากาศดีขนาดครับ
ถ่ายรูปไปได้ไหมกล้องงามๆอ่ะ
อ๋อสุดยอดสุดยอดเลยวะ
เท่เหรอ
สุดยอดเลย
ต้องหาบนออกไหมบนปะก็จอดนี้ต้นนี่ นี่จะจอดนี่ก็เลยต้นนี่
แบบนี้ก็ได้
ฮะ จอดในร่มไงอันนี้มาถ่ายรูปไม่เฉยเนี่ย
บรรยากาศดี
ก็ทั้งนี้มันหนาว คนเลยปานใดคนเราเดียวเห็นเห็นเห็น
ลงทางไหนละบัด
น้ำมันไหลตัวนี้
เฮ้ย พูดนี้ทางลงไหม
ลงไหน
นี่ไหม
นี่ทางลงนี่
โอ้
ลงนี่ก็ได้นี่
จักรยานเดี๋ยวลงนะจักรยานนะ เฮ้ย
จอดไว้นั่นนะใช่ไหม
ให้เนี่ย
มองเขาเล่นเครื่องบินครับ วันจังไทยพี่ โอ้สุดยอดเลยหมองนี้บ่เคยมาเที่ยวเนาะ
นั่นเลยอะ
มาหาป่าเนี่ยเขาก็ลงมาเที่ยวฟรีเลย
หมอว่าบ่เนี่ย
เหมาะเหมาะตรงนี้มีคน
อีกาหมอเลยป่ะ
เออเขาเจ้ามาปิกนิกพร้อมนี่นี่เนาะนี่ นี่การโดเนี่ยมาขังแดดเฮ็ดกินพร้อมนี่
โอ้ยมีตัวเนี้ย นี่เล็กปิ้งเต็มอยู่นี่
ล็อกได้ไหม
เล็กปิ้ง
ล็อกได้ไหม
อยู่ในพวกเล็กปิ้ง
ไม่เป็นไรไม่หายหรอก
นี่มีหอนหมอเขาเจ้ามาต้มเฮ้ย
บ่หายดอกเลย
เว้นเว้นเว้นโอ้ยมาเอาเว้นนะ
เว้ย หยัง เดี๋ยวเดี๋ยวผสมวิวกัน โอ้ถือว่าสุดยอดเลย
ไปลงไปมัน
ไม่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 
มา
ว่าหมองนอนเบ็ดไหม
ยังลงไปพุ่น
เนี่ยทางลงครับ
นี่ไหมทางลงไหมอ้อมลงมาหนีไหม
ว่ามันสิยางน้ำขวบนี่ว่า
ได้นี่นี่มันลงไปพี่
ฝุ่นลงไปฝุ่นนะครับฝุ่น
ขอบมันหกเนี่ย แล้วลงไปพุ่นมันสิ
ฝุ่นไม่พอไงนี่ทางลงเลย
นั่น เอาสิยางน้ำนี่มันมีขอบมันหก
ใส่หมองห้องยอมหมองไหน
พูดล่ะ มองโขดหินอยู่พุ่น
เอาขึ้นไปไกลแถวหัน
ตรงนี้ก็ได้
เอานี่ไหมยางนี่อ้อมลงไปหันไหมนั่นไหมนั่นไหม
ไปใส่ไปมัน บอมันมีทางไปอยู่หน้าอยู่นี่ ทางเขาเที่ยวตลอดนี่
เอาไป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 ผู้เคยไปกับไปทำไม
มันยังกัน
ไปรถจ้ะ
อ๋ออันนี้ไม่หยังกันนี่
เดี๋ยวละ
ผ้าอะไรนี่มีผ้าอะไรอ่ะ
ห่วย
ไม่ใช่เขาอยู่
ไม่ต้องเซาโรงแรมยากเด้เม็ด เม็ด
ฮะ
ไม่ต้องเซาโรงแรมยากเด้อวะ
อ๋อเนี่ยแม่ยังมีผายังไม่ได้หัน
ฮะ
ไม่มี
คุ้มผายังไม่หัน
โอ้
เอาไปวัน วันนี้เรามาเปิดสถานที่ใหม่ครับ เอา มันว่ามันเป็นสวนคนเลยบ่นี่ ที่ว่าว่าเฮามาบุกรุกตินี่ อ๋อเป็นหม่องอยู่หม่องเศร้าเลยดินี่
ตัดโลกภายนอกเนาะ
โอ้ยอยู่ไหวเหรอครับ ผมมี อินเทอร์เน็ตมีโทรศัพท์ผมดูไหวเหรอผม
อ๋อเป็นหม่องอยู่หม่องเศร้าคนเลยดินี่ไหมทางสวนเลยดินี่
มีหรือเปล่า
สวนคักๆดินี่
นี่ต้นกัญชานี่ต้นมะนาว
เขาปลูกไว้ไงเนาะ
นี่ใบกัญชา
มองเลยอันนั้นบักกูดบักกูดบ่เนี่ย อันนี้ ส้มต้นส้มนั่น
นี่เมื่อกี้เขือวะ
นี่ไงเขาปลูกไว้น่ะ
เพิ่นปลูกดิน่ะ อ๋อคุณมีคนอยู่ไหมทางคุณไหม คุณดิ
คนเนี่ย
ตรงข้ามคุณ
เขามาคิดเดียว ยังไง
ผมมีสิบเบ็ดหรอกผมเขามาหาปลาเขาผมนอนของเขาก่อน ข้างในหอย ก็จอดไกลครับ
เหยียบพักเพิ่นเนี่ยเว้าควบนี่พี่น้อง
โอ้ยเราบุคุ้งคุ้งมาต่ำมั้งเนี่ย
เอ๊ะ
นี่ไง
หน่วยละสองพันแล้วนี่
ผมใช้อะไรกันเนี่ย
มีหอดบักหุ่งไหมสวนเขาเจ้าดินี่
จะบอกหัว
ป้าดมีแต่สวนบักหุ่งเลยดิ เอามาพอแรงแล้วนี่ แรงที่สืบจับแล้ว
เอามันลงไปเลย
เขาบ่นับยุ่นแล้วตตอนนั้นเขาถือไปก็เห็นนี่ที่
จับจับก็จับย้อนตัวตัวตัวท้ายคลิปนี่
<laughs> โอ้ย
โอ้ยเอามาเขาจะได้เด้อพี่ของมาเดียวเขาก็ว่าหรอก ไม่จะต่ำอยู่นะไม่เอา
เพื่อแบบนี้
ไล่ก็ได้
หกตัวเนี่ย
ต้มมังสาแล้วไปปลูกป่า
ป๊าดบักหุ่งไหมแต่ต้นดก
ผมว่ามันลงข้างหุ่น
ๆนั่นเลียว
ข้างนี้นะเขาเคยมาอยู่
ไปนั่ง
ผมว่าหม่องเก้าเบอร์กว่าดิหม่องมันเขาจอดจักรยานลงทางขัวไหม
ลงลงทางไหนไปนั่งอยู่หุ่น
มามาย่างเดียวไหมผู้นำทางไหม นายพานไหม หกปันเดกับผ้ามาไหมนายพานไหม ประสบการณ์ไหมครับ เออ ประสบการณ์ไหมคักๆแบบนี้
ข้างนั้นมันเป็นช่องนะมันเหยียบน้ำนะ
ผมว่าเขาลงหันเหรอเขายางเลาะไปน้ำน้ำดีกว่าดิเดี๋ยวนี้ นี่หลี งานปะ
มาเราเด้ ใส่หัวเรา
โอ้ย ว่าจังใดไม่เบิ่งป้าข้างหน้าแห่งเป็นภูมิอยู่นั่นแสดงว่ามีอีกภูมิหนึ่งอยู่นี่
ที่เขาก็มานั่งกินเขาอยู่นี่เว้ยเนาะ
ไปใส่เขาไปยังไงเขาไปเนี่ย
นี่นี่ลูก
มึงหนีว่าไปหน้าบ่ไป
ว่าแล้วมันเป็นดินนี่ดิ
นั่น
ประสบการณ์ใหม่ครับ ใหม่จริงๆครับ มาจากไหนนายพัน
มามามา
มาอีกแล้ว
หอดไปได้ท่าน ใกล้หอดไปเอง ทำไมมันเป็นลมๆอย่างเงี้ย
นี่น้ำป่ะพี่
ฮะ ไปทางเก่า
ข่อยว่าไปลงทางขัวละย่างเลาะน้ำน้ำดีกว่า
นี่แม่มันฮอดแล้วแม่นี่
มันเป็นโขดหินนี่แหละมันยุ่งเทิงนี่มันเป็นตัดนี่
นี่มองเฮาย่างตลอดเหนียวเนี่ยเนี่ย
อ๋อไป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 
ไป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  เปิดประสบการณ์ใหม่
ถ้ามันใจกับบู ถ้ามันใจกับบุก
มีแต่สายลุยไม่ต้องกันเนอะ
ไม่ย่างนี่เลย
ย่างไปดีๆยังได้หลุดตุบลงหัน
หนีทางกันครับ
นี่อยู่ห้อง เป็นหรอ
ย่างไปดีๆหลุด
หน้าหน้าบ้านตามมาตามมาถูมัน มองหัวขาดหัวขาดรู้จักไหมหัวขาด
ย่างไป
โอ้มีหมองผักแรงเลยตัวนี้
มีคนอยู่หรือเปล่านะ
ฮะมีคนอยู่ไหม
หน้าไหน
ฝั่งนู้นมันมีอยู่
อ๋อมันเป็นหิอ๋อก้อนหินไหมน่ะแม่นบ่
ไม่มันมันเป็นถ้ำ
ก้อนหินนี่นะพี่น่ะ
มันเป็นถ้ำ
ฮะ เป็นทำ
แล้วเขามาเฝ้าอยู่นี่ล่ะ
ตีอ๋อไปไปสิฮอดแล้วต้น
เรียกผู้ใหญ่โดดยังไงเนี่ยผู้ใหญ่พระเออ
นั่นทั้งสั้นเราว่าถึง
กว้างวะ
คว้างเลยคว้างเลย
ประสบการณ์ใหม่ครับใสไรกว่าเดิมครับ
นี่ละทีละยอดที่อูเมน
เออ มันเป็นคลองตัวนี้ไหม แถวบ้านเรียกบวกครับ
มันมีคนมาเสียมันหกนี่
โอ้ยมันก็จะไปสีมาละสภาพแบบนี้
เวลามีคนมาไม่อยู่เนี่ย เนี่ย เราเข้าตัวไหน
เพื่อนแล้ว
ไม่เลย ผู้ดับป่าเห็นบ่เบื่อ
อ๋อดีเนาะ
ไป โอ้เกี่ยวเกี่ยว
เป็นถ้ำดีนะ
นั่งเบิ่งป่า
ปาด ผ่านมาเดินประจนภัยพี่น้องเอ้ยบาน
ถูกกลับไหม
ประสบเปิดประสบการณ์ไหมแบบทิ้งซิ่งเลยนะ
มียัง
เออมีเสียง เออเสียง
โอ้ไปนั่งอยู่บนนี้วะ
อยู่ใกล้พูดเสียง
นี่ไหมล่องหนีย่างมาหนีกันแล้วดิเลย
เมียนไปเมียนคือเมียนไปดิไก่กลัวครับ
ของเราเขาเคยยางมานี่นะ
นี่แม่มองเขาล่องมานี่ไหมมองเขา
แม่นเขาเคยยางมานี่มันสิเป็นทางมา เมื่อมีคนมาเสียคือกัน
นี่แม่มองเขาสิโลกมานี่ไหมนี่ไหม นี่ไหมโขดหินเห็นยันไหม
ปลาเลี้ยงที่
เที่ยวผมเศร้าโฮม
เห็นบ่เห็นว่าคือปลาเลี้ยงบ่พุ่นน่ะ
แม่น
พอดีเลย
เนี่ยนี่ ปลาเล็ดน้ำอยู่นั่น
นั่นเดี๋ยวซุ่มน่ะเข้ามาเข้ามาฉีดเบ็ดให้ใส่ดัง
เอาลงลงอีกส่วนหนึ่ง
ซุ่มน่ะเข้ามาฉีดฉีดเบ็ดให้ใส่ดัง
เออ
นี่ไงทางลงฝั่งเนี้ย
สบายใจ
เออ เนี่ยทางลง
โอ้ฝนตกหยังก็บ่ยากเด้เนาะ
บ่แล้วอยู่นี่แล้ว
เขาไปอยู่ในถ้ำนี่
เดี๋ยวมานั่งเลยครับ
แล้วเลยนี่เขาไปอยู่ในถ้ำนี่นี่
เออเดี๋ยวผมเขาไปพูดละ มีมันเฮ็ดกินได้ความเลยมันมี